สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นกมีไม้อวบน้ำต้นสวยๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ต้นนี้เรียกว่าปะการังสายรุ้งค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแต่อาจจะเห็นเป็นต้นเล็กๆนะคะ สำหรับต้นนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มโตมาแล้วค่ะ แล้วก็เกิดพุ่มสวยงามแล้วนะคะ นี่คือไม้อวบน้ำอีกหนึ่งสายพันธุ์ไม่ใช่ cactus นะคะ ความน่าสนใจและความสวยของปะการังสายรุ้งนะคะ อยู่ตรงใบที่มีความสวยงามบางครั้งนะคะ ขอบใบออกเป็นสีชมพู แล้วก็ลำต้นเนี่ยแตกกิ่งก้านได้เป็นพุ่มๆระยะลงมานะคะ สามารถเลี้ยงเป็นไม้แขวนหรือว่าจะตั้งวางไว้บนโต๊ะก็ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากลายด่างเขียวแบบนี้นะคะ ก็ยังมีลายด่างสีชมพู จริงๆแล้วการเลี้ยงการดูแลเหมือนกันค่ะ ถิ่นกำเนิดของเจ้าต้นปะการังสายรุ้งอยู่แถบทางทวีปแอฟริกาค่ะ โดยธรรมชาติแล้วต้นที่อยู่ในแอฟริกานะคะ ยังเป็นอาหารให้กับพวกช้างพวกสัตว์ป่าด้วยนะคะ ต้นที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะ เขาสามารถสูงได้ 2 เมตรถึง 5 เมตรเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเราปลูกในกระถางลำต้นเขาก็จะออกเป็นพุ่มๆห้อยๆลงแบบนี้ สำหรับการเลี้ยงการดูแลส่วนตัวนกคิดว่าเป็นพืชอวบน้ำที่เลี้ยงไม่ยากค่ะ สำหรับนกเนี่ยเลี้ยงง่ายกว่ากุหลาบหินอีกหลายๆสายพันธุ์เลยค่ะ ปะการังสายรุ้งเป็นพืชที่ชอบแสงแดด เพราะโดยธรรมชาติแล้วเขาอยู่กลางแจ้งนะคะ แต่ถ้าเราจะเลี้ยงให้ใบสวยๆนะคะ ใบที่แบบกลมๆไม่ไหม้ไม่เกรียมนะคะ เราก็ต้องเลี้ยงภายใต้การกรองสแลนสักประมาณ 50-60% แต่ถ้ามีใครถามว่าสามารถเลี้ยงไว้ในแดดร้อยได้ไหม จริงๆได้ แต่เราต้องค่อยๆขยับเทรนแดดทีละนิดทีละนิดค่ะ หรือจะเลี้ยงแดดครึ่งวันเช้าก็ได้นะคะ แต่ว่าให้หลีกเลี่ยงแดดช่วงบ่ายค่ะ ก็จะเหมือนพืชอวบน้ำสายพันธุ์อื่นๆ เหมือนกับ cactus เลยนะคะ ถ้าได้แสงแดดดีๆ เขาก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ แต่ก็ไม่แนะนำให้เลี้ยงในร่มนะคะ ที่ที่แบบไม่มีแดดส่องถึงเลย อันนั้นก็จะไม่ดีค่ะ ต้นปะการังสายรุ้งของเราก็จะอ่อนแออาจจะเกิดโรคได้นะคะ ส่วนการรดน้ำนะคะ เราก็รดทุกๆ 5-7 วันครั้งก็ได้ค่ะ หรือเราจะรดรอบเดียวกันกับกระบองเพชรก็ได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งการตั้งวางแล้วก็สภาพอากาศของแต่ละบ้านค่ะ ถ้าแดดเยอะๆนะคะ เราอาจจะต้องรดถี่ค่ะ แต่ถ้าแดดน้อยๆนะคะ เราจะต้องเว้นน้ำไว้นานสักนิดนึงค่ะ เป็นพืชที่มีข้อดีที่เราไม่ต้องรดน้ำบ่อย อันนี้นกชอบมากๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยอยู่บ้านหรือว่าวันหยุดยาวไม่ค่อยอยู่นะคะ ก็เลี้ยงต้นนี้ได้ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ เราไม่ควรที่จะรดน้ำถี่เกินไป เพราะว่าอาจจะทำให้รากของเขาเน่าในที่สุดค่ะ ส่วนดินปลูกนะคะ เพื่อนๆก็ควรที่จะใช้ดินปลูกที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดี อย่างเช่นดินปลูก cactus หรือว่าดินปลูกพวกพืชอวบน้ำค่ะ ของนกเนี่ยใช้เป็นดินปลูก cactus ได้เลยนะคะ เปลี่ยนดินให้เขาปีละ1ครั้ง หรือว่า2ปีครั้งก็ได้ หรือว่าเรามองเห็นว่าต้นเขาเนี่ยใหญ่มากๆแล้วนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ การเปลี่ยนดินนะคะ ก็จะช่วยให้ไม้อวบน้ำของเราได้รับสารอาหารใหม่ๆ แล้วก็เติบโตได้ดี เติบโตได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ส่วนปุ๋ยค่ะ เป็นพืชอวบน้ำที่ไม่ต้องการสารอาหารหรือว่าปุ๋ยมากมายนะคะ เราก็จะใช้เป็นปุ๋ยละลายช้าก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปสักประมาณ 5-10 เม็ดพอนะคะ รอบการใส่ค่ะ ทุกๆ 6 เดือนครั้งนะคะ หรือถ้าใครไม่มีปุ๋ยละลายช้า หรือไม่ชอบใช้ปุ๋ยละลายช้านานๆใช้ที ไม่คุ้มกับการซื้อก็สามารถใช้เป็นปุ๋ยเกล็ด ผสมกับน้ำนะคะ ฉีดพ่นไปที่ลำต้นและใบ เดือนละ1ครั้งก็ได้เหมือนกันค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ปุ๋ยให้กับ ปะการังสายรุ้งต้นนี้เลยนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยง่ายมากๆ เพียงแค่เราเขี่ยหน้าดินออกสักนิดนึงนะคะ ให้มีช่องสำหรับการหยอดปุ๋ยลงไปค่ะ นี่นะคะ ส่วนที่เราโรยหินไว้ก็เขี่ยออกนิดนึงค่ะ ให้เป็นหลุมเล็กๆนะคะ แล้วเราก็หยอดปุ๋ยลงไปแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่านกใส่เพียงแค่ 5-10 เม็ดเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เขี่ยกลบเข้าไปที่เดิมค่ะ ให้ปุ๋ยเนี่ยอยู่ภายใต้ชั้นหินค่ะ เขาก็จะทำงานได้ดีนะคะ หรือจริงๆเราก็สามารถโรยด้านบนได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวนกเนี่ยชอบเอาไว้ภายใต้ชั้นหิน เพราะว่า1เลยนะคะ ปุ๋ยจะทำงานได้ดีกว่าโรยข้างบน แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ สำหรับเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆสามารถขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ดก็ได้นะคะ หรือจะใช้วิธีการตัดกิ่งของเขาแล้วนำไปชำก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็เหมือนกับพวกพืชอวบน้ำสายพันธุ์อื่นๆ เหมือนกับกุหลาบหินนะคะ ซึ่งเราสามารถตัดกิ่งนะคะ ตัดยอดไปชำได้เหมือนกันค่ะ เคล็ดลับการชำให้รากมาง่ายนะคะ อันนี้เคล็ดลับเลยนะคะ เราจะต้องเลือกกิ่งที่ ไม่แก่เกินไป แล้วก็ไม่อ่อนมากเกินไปค่ะ กิ่งที่แก่ๆก็คือกิ่งที่มีเปลือกแข็งๆนะคะ อันนั้นก็จะทำให้รากมายากนะคะ กิ่งที่อ่อนเกินไปก็คือกิ่งที่แบบ ส่วนเขียวๆอ่อนๆเกือบๆยอดนะคะ ให้เราเลือกกิ่งที่สีเข้มๆ แต่ว่าเปลือกเนี่ยยังไม่หนาค่ะ เปลือกยังเป็นบางๆอยู่ค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้กรรไกรที่สะอาดนะคะ หรือว่ามีดที่สะอาด ตัดลงมาจากต้น หลังจากนั้น พักแผลให้แห้ง 3-5 วันค่ะ แล้วเราค่อยลงปลูกนะคะ เหมือนกับวิธีการขยายพันธุ์กุหลาบหินโดยการตัดยอดชำเลยค่ะ ตัดความยาวสักประมาณเท่าที่นกชี้ก็ได้นะคะ กิ่งนั้นก็จะเป็นกิ่งที่ยังไม่ แก่มากเกินไปนะคะ พืชต้นนี้นะคะ จริงๆแล้วสามารถกินได้เพราะว่าช้างหรือว่าสัตว์ป่าก็ยังกินได้นะคะ เป็นอาหารชั้นยอดของช้างเลยนะคะ ถ้าเราปลูกตามบ้านตามสวนนะคะ เราก็ต้องแน่ใจว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ